ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับ อจวน คือเก่าครับผม มีแต่คนถามหาต้นกล้ายางนา สิถ่ายให้เบิ่งดูปานใดหลายปานใดก็ถามคือเก่าพี่น้องเนาะ <laughs> ต้นยางนายังบ่ ต้นยางนายังหลายบ่ แม่นพี่น้องสิสั่งจัก 5,000 หรือ 10,000 ต้นก็สิพยายามหาให้ครับผม ตอนนี้ก็พอให้เหลือเลือกเหลือใช้บริการอยู่ ต้นกล้ายางนาซุมื้อนี่เป็นราชาของไม้ป่า ปลูกง่ายโตเร็ว ยิ่งถ้าเป็นต้นไม้ยางนาเนี่ย ถ้าใส่เชื้อเห็ด ยิ่งโตเร็วกว่าปกติถึง 3 เท่าตัว บ่ธรรมดาบันเถาะ เชื้อเห็ดก็บ่ธรรมดาคือกัน จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมาย บ่แม่นว่าของขี้เลวขี้ร้ายเด้พี่น้อง ของดีแท้ๆ ของดีอีหลีอีหลอนะครับ บ่ธรรมดา พี่น้องเลือกใช้เลือกหาได้ สั่งหลายก็ไปส่งฮอดบ้าน ฟรีค่าขนส่ง คันสั่งหน่อยๆ ก็จำเป็นต้องนะครับ ให้พี่น้องได้มีค่าใช้จ่ายจักหน่อยนะครับ บ่ธรรมดามันนะครับ ถุง 3 คูณ 8 ลำต้นเขาก็ประมาณแท่งดินสอ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 70 เซน ต้นกล้ายางนานะครับ หมู่นี้ก็ปีกว่าแล้วครับพี่น้องครับ ปีกว่า ราคาย่อมเยา ซื้อหลายลดราคาให้พร้อมนะ ซื้อหน่อยก็ส่งทางพัสดุนะ ครับ รุ่นนี้รุ่นใหญ่นะครับ คันพี่น้องว่าให้ส่งพัสดุให้แน่ ขออนุญาตว่าจั่งซี้ครับ บางครั้งบางทีค่าส่งพัสดุสิแพงกว่าต้นไม้ครับ เพราะว่าหยังติ ต้นต้นหนึ่งนะครับ น้ำหนักเกือบ 2 กิโล เพราะเป็นดินล้วนๆ จากท้องไร่ท้องนา หนักครับผม เอาไปชั่งน้ำหนักแฮ่งหนักหลาย ดังนั้นผู้ใดอยากได้ คันบ่ให้ไปส่งฮอดบ้านฮอดเฮือน มาเอาเองฮอดสวน จะเป็นการประหยัดครับผม แต่ว่าคันอยากได้ประมาณจัก 40-50 ต้นนี่ส่งกล่องให้ก็ได้ครับ แล้วแต่พี่น้องอยากสิให้เฮ็ดแบบใดได้เบิดครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ ขนาดลำต้นของเขา ดูดีสวยงามนะครับ ดูดีสวยงามนะครับ ประมาณแท่งดินสอนะครับ แข็งแรง แข็งแรงนะครับ ยางนารุ่นนี้นะครับ ถุงเพาะ 3 คูณ 8 มีอยู่ 3 คูณ 8 กับ 3 คูณ 9 พี่น้อง มีอยู่สองไซส์ รุ่นใหญ่นี่ รุ่นใหญ่อีหลีก็มีครับผม ถุงเพาะ 9 คูณ 14 นะครับ อันนั้นลำต้นเขาครับ ใหญ่กว่าหัวแม่เฒ่าครับผม ใหญ่กว่าหัวแม่เฒ่านะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเอาไปซ่อมแซมหลังน้ำท่วมนะครับ ผู้ใดสนใจอยากซื้ออยากหาติดต่อมาบอกมาจากันเบิ่งครับผม สั่งหน่อยกะส่ง สั่งหลายกะส่ง ส่วนรูปแบบของการส่งก็จะคอยคุยกันนะครับ บ่ยากจักแปนะครับ ต้นกล้ายางนา นะครับ ต้นกล้ายางนา สินค้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ซื้อหลายกะลดราคาให้พร้อม แถมไปส่งฮอดที่ ฟรีค่าขนส่ง บ่ธรรมดาครับผม แต่ว่าอยู่สวนของเฮานี่ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ครับ แต่ว่าฮิตฮอตก็คือสิเป็นต้นยางนาครับพี่น้องครับ ต้นยางนาใส่เชื้อเห็ดป่านะครับ ปลูกง่ายโตเร็วนะครับ ต้นยางนาใส่เชื้อเห็ดใหญ่เร็วกว่าปกติ 3 เท่าตัวพี่น้อง ปลูก 3 ปีมีเห็ดกิน คันฮอด 10 ปี ขายไม้ได้ราคาสูง ยิ่งช่วงนี้นะครับ ไม้แพงกว่าเหล็กนะครับ เฮาปลูกต้นไม้ไว้บ่มีขาดทุนครับ มีแต่กำไรล้วนๆ บ่ว่าสิเป็นทางตรงหรือทางอ้อม เพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินนะครับ สร้างออกซิเจน สร้างร่มเงา สร้างมูลค่าเพิ่มทุกๆอย่างนะครับ บ่ว่าแต่ให้ร่มเงากับพืชกับสัตว์กับคนก็อยู่ได้กันครับพี่น้องครับ ใหญ่มาจักหน่อยนะครับ เอาไปขายนะครับ คนละคนบอกว่าจักสิขายไสแล้วว่าซั่น โอ้ย ขอให้เฮามีสินค้าด้วยครับ คนที่อยากซื้อเขาได้ติดต่อไปเองครับผม คือจั่งเฮามีงัวงาม ควายงาม คิดอยากขายเนี่ย นายฮ้อยแล่นตำครับพี่น้องครับ อันนี้เฮาบ่ทันปลูก เฮาบ่ทันมี คิดยากหม่องสิขายแล้ว อย่าไปหาคิดยากครับพี่น้องครับ <laughs> ปลูกไว้เลยครับผม สร้างร่มเงา สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่เรา โดยเฉพาะเป็นต้นกล้ายางนาใส่เชื้อเห็ดป่า ยิ่งโตเร็วโตไวนะครับ ผู้ใดสนใจอยากสิได้ อยากสิสอบถาม ติดต่อสอบถามมาหากับ อจวน ได้ครับผม ขออนุญาตฝากเบอร์จักหน่อยครับพี่น้องครับ 083 338 8990, 083 338 8990, 088 513 2233, 088 513 2233, 081 483 4096, 081 483 4096 ผู้ใดอยากได้ต้นกล้ายางนาไปปลูกหลังน้ำท่วมครับ น้ำมันลดลงแล้วก็อย่าสิไปห้ำฮ้อนนำความเสียหาย มันเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์ครับพี่น้องครับ ต้องคิดใหม่ทำใหม่นะครับ เอาแนวทางง่ายๆก็คือเอาต้นไม้ไปปลูกนะครับ บางทีน้ำท่วมข้าวอาจสิตาย แต่ว่าต้นไม้สิยังครับผม อนาคตก็ขายต้นไม้หมู่นะครับ ใช้นะครับ บ่ธรรมดา โดยเฉพาะสิวางแผนปลูกต้นยางนาไว้ถ้าขายไม้ในช่วงหลังเกษียณนะครับ โดยเฉพาะบุคคลทำงาน 40-50 ปีเนี่ย คิดที่สิปลูกดีครับ ดีอย่างยิ่งครับ อนาคตหลังเกษียณหรือหมดวาระงาน มาอยู่บ้านอยู่เฮือน ก็สิได้ขายต้นยางนานี่แหละครับ หาเงินใช้ในช่วงท้ายๆของชีวิต <laughs> หรือว่าก็เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลาน ผู้ใดสนใจ ติดต่อมาเว้ามาจากับ อจ บางนอครับเนาะ ผมนำเสนอนะครับ ได้ทุกลักษณะ นำส่งได้ทุกรูปแบบ ต้นกล้ายางนา ราชาแห่งไม้ป่าเศรษฐกิจในช่วงนี้ คลิปนี้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีก ต้นยางนา ขอบคุณและสวัสดีครับ